鹿のこのこのここしたんたん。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 
โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมเอนะ ก็ วันนี้แบบ Animal อัปเดตอีกแล้วต่อเนื่องเลย ก็ ล่าสุดมันอัปเดตกล่องของขวัญเนาะ แล้วก็มี อีเวนต์คริสต์มาสมาก่อน นี่นะรอบแรก รอบสองก็จะเป็นหมูเนาะ ส่วนรอบสามเนี่ย มันมาเป็น รีเมคนะ ก็คืออัปเดตใหม่เนาะ เป็น กวางนั่นเองเรนเดียร์เดี๋ยว กวางชนิดต่างๆแหละ มีทั้งหมดสามชนิด ก็เดี๋ยวพาไปดูนะ ก็อัปเดตใหม่ มันไม่ได้ทำเป็นประตูวาร์ปไปแล้วนะ ก็ สำหรับโซนใหม่ โซนใหม่มันอยู่ใกล้ๆตรงนู้นเลยน้ำตก อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเดินไปดูก่อน ลิ้นอาจจะพันนิดนึงนะ ไม่ได้พูดนาน ก็ เกิดมาตรงกลางนะ มันจะอยู่ใกล้ๆบ้านฟาร์ม ตอนนี้ก็ทีมงานมาด้วย เพราะกวางมันมีสามชนิดไง เราต้องใช้จำนวนคน นี่ มันจะอยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดนะ ให้เรา มันทางซ้ายทางขวาวะ คิว ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราเกิดตรงกลางมันเรียกทางซ้ายปะ
ซ้ายซ้ายพี่ทางซ้าย
ซ้าย ซ้ายมือ
ซ้ายจุดเกิด
เนี่ย ให้เราวิ่งมาตรงน้ำตกนะ มันจะเป็นโซนใหม่เนาะ นี่ใกล้ๆกับบอสปู นี่ ก็ อัปเดตครั้งนี้มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแบบ แค่ประตูแล้ว มันทำการเพิ่มไบโอมหรือพื้นที่ใหม่เข้ามา ก็ ถือว่าสวยอยู่หรือเปล่า เอ้ยรู้มัน มันดู มันดูใหญ่อยู่นะ แต่ว่าบอสมันแค่ตัวเดียวอ่ะ มันดูยังไงไม่รู้ มันกว้างจริงแต่บอสมัน มันทำสำหรับบอสตัวเดียวอ่ะ มันรู้สึกแบบ มัน <laughs> บอสตัวนี้มันไม่เท่เท่าไหร่เลย แล้วนี่ก็จะเป็น บอสกวาง นี่นะ ก็โอกาสมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แน่นอน คลิปนี้ไม่มีการเติม skin อะไรทั้งนั้น skin เติมพี่ไม่เติมแน่นอน เพราะว่ารู้สึกเหมือน skin ฟรีมันจะ มันจะสวยกว่า อันนี้มีใครไอคิวได้แล้วใช่ป่ะ ยังไม่ได้เลยอะ วิธีการหาก็ตีบอสตัวนี้นะ จะได้ไม่ต้องมีใครมาถามอีก ก็หาจากไอตัวนี้เลย วิ่งมาตรงนี้ แล้วก็หาจากไอตัวนี้ เอาไอคิว เดี๋ยวขอเวลาตีก่อน ก็มันต้องตีจากไอตัวนี้แหละ ใครตีแล้วจะช่วยก็ได้นะ <laughs> จะได้ไว แต่ทำแต่ทำแลบเลยดีกว่านะ เฮ้ยลืมเลยไอ เรื่องไมค์อ่ะไอตอนสมัครไมค์อ่ะเดี๋ยวขอบอกขอบอกคนที่ไม่รู้เรื่องก่อน <laughs> ไอคนที่ สมัครไมค์ไม่ได้อ่ะ แนะนำนะให้เป็นอายุ สิบห้า กับสิบสี่นะสิบสี่ถึงสิบห้าดีกว่าเพราะว่า บางทีบัตรประชาชนอ่ะถ้าเกิดอายุมัน ไม่ถึงอ่ะ ก็ อาจจะเปิดไมค์ไม่ได้นะเพราะว่าพี่ก็ไม่ใช่คนทำระบบเหมือนกันถ้าเกิดมีปัญหาอะไรกับการที่สมัครไมค์แล้ว มันไม่สามารถเปิดได้ก็ อันนี้ก็ไม่รู้แล้วนะอันนี้ก็อยู่ที่บัตรประชาชนแล้วก็อายุของน้องๆตามบัตรประชาชนแล้ว ส่วนเรื่องการเปิดกล้องเปิดไมค์ก็ อยู่ที่ระบบของเกมนั่นแหละว่า ไอ ดี คนนั้นจะเป็นยังไงเนาะโอเคเดี๋ยวนอกเรื่องแล้วตีบอสก่อนดีกว่าทำแลบ นี่ใครยังไม่ได้บ้างอ่ะอย่าบอกนะได้กันหมดแล้วตรงเนี้ย นี่ไงได้แล้วตัวแรก
เอาได้หมดแล้ว ตอนแรกผมตีคนตีประมาณสามคนมันเลย พอหลังแม่งมาเป็นสิบเลย
นี่ไงได้แล้วอีกตัวหนึ่ง ใครไอ้กระรอกนี่ใครยังไม่ได้นี่มัน เอ้ยได้แล้วโอ้โห นี่ไงมาแล้วหนึ่งตัวเป็นเรนเดียร์
ทำไมพี่อิ่มมันเร็วทำไมพี่เขาเร็วถือว่ากูตีตั้งแต่
ไอ้สามสิบแล้ว หนุ่มไปยัง
เดี๋ยวไปแล้วพี่
โอเค แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่า <laughs> เหมือนว่าต้องเจอพรุ่งนี้เลยแบบดูดีขนาดมาตีกันอะชั่วโมงหนึ่งอะ งั้นก็มาเจอพรุ่งนี้แล้วกันตัดไปทีพรุ่งนี้เลยแล้วกัน
Two thousand years later.
โอเค หลังจากทำสคริปต์ไปเกือบสี่วันได้วันนี้วันที่ห้าที่ไปหา skin มานะก็เอาจริงๆก็หลายๆคนก็ไม่ว่างเนาะแล้วก็กว่าจะรวมคนกลับมาได้เหมือนเดิมก็ ต่างคนต่างมีธุระเนาะก็เลยแบบทิ้งเวลายาวนานจากคลิปแรกไปเลย <laughs> ทำสคริปต์มาสี่วันเลยคิดดูดิ โอเคก็กวางที่อัปเดตมาครั้งนี้คือมันไม่ใช่สัตว์ใหม่อะไรหรอกมันแค่ เป็นการเอาโมเดลมาทำใหม่นะ นั่นแหละ นี่นะก็ คือทุกคนยังจำไอ้กวางที่เป็น ไฟงานวัดได้ป่ะ ก็มันทำการเอาออกไปแล้วเนาะคืออาจจะไม่ได้เจออีกแล้ว ไม่แน่ก็อาจจะได้เจอปีใหม่เนาะเอาจริงๆมันก็ ไม่น่ากลับมาแล้วแหละเพราะว่าตอนนั้นมัน เอามาใส่กับแมปที่อัปเดตตอนนี้เราเราน่าจะไม่ได้เจอมันแล้วเนาะถ้าเกิดใคร มาไม่ทันเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะว่าเป็นกวางแบบไหนนะก็เป็นตัวนี้เลยนะ skin นี้เลยถ้าเกิดใครยังทันนะก็เอาไว้คลิปนี้แล้วกันเผื่อมีใครคิดถึงมัน มีใครคิดถึงมันโอเค ก็อัปเดตมารอบนี้เป็นกวางทั้งหมด สามสายพันธุ์เลยนะ ก็มันเปลี่ยนใหม่เนาะเรนเดียร์ก็มีกวางดาวกับกวางมูสเนาะที่เพิ่มเข้ามา โอเค เดี๋ยวจะให้ทุกคนเป็น ลูกกวางก่อนสามชนิดใครจะเป็นลูกกวางตัวไหนแปลงร่างให้หน่อยสามคนเนี้ยอย่าเหมือนกันนะพี่เสือ พี่เสือกวางดาวพี่ โอเค โอเคอันนี้เราจะมาดูหน้าตาของลูกกวางก่อนนะ อย่าเพิ่งนั่งดิ <laughs> อย่าเพิ่งนั่ง อย่าเพิ่งนั่งโอเคแล้วเรามาดูรูปร่างภายนอกก่อนก็ body นอกเนาะ คือมันจะมีความต่างกันตรง หน้าตาด้วยนี่คือเขาไม่ได้ใช้โมเดลเดียวกันแล้วนะ ก็เอาโมเดลมันก็โมเดลเดียวกันแหละแต่ว่าพวกรูปลักษณ์ภายนอกมันต่างกันเนาะเช่นไอ้ตรง ตีนน่ะเห็นป่ะตีเรนเดียร์ตัวนี้หันตูดหันตูดทำไม <laughs> อย่าเพิ่งดิ ตามคิวโอเค นี่นะ แล้วก็ลวดลายก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันกวางคนละชนิดเนาะ ถ้าเกิดใครไม่รู้จักอันนี้คือกวางดาวนะเดี๋ยวจะขึ้นภาพประกอบให้ด้วยเนาะ เผื่อใครรักสัตว์ไงช่องนี้ อันนี้เป็นเรนเดียร์นะแล้วก็อันนี้เป็นกวางมูส โอเคหันหลังหน่อยหันหลังหน่อย หันหลังหน่อยจะรู้ว่าหางเหมือนกันไหม หางก็จะมีความคล้ายกันนะระหว่างกวางเรนเดียร์กับกวางมูสเนาะ ส่วนนี้เป็นกวางดาวนะ นี่ก็จะต่างกันแค่เล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับลูกกวางโอเคเดี๋ยวต่อไปเป็นกวางตัวใหญ่ให้หน่อย ใครเป็นลูกตัวไหนก็เป็นตัวใหญ่ตัวนั้นนะ โอเคกวางมูส กวางดาวเดี๋ยวพี่เสือละพี่เสือกวางดาวตัวใหญ่ โอเคแล้วนี่ก็จะเป็น ร่างโตนะ สำหรับกวางทั้งหมดสามสายพันธุ์เนาะอันนี้ก็เป็นกวางมูสนั่นเอง ก็เขาก็จะเด่นสุดเลยเนาะมันไม่เหมือนกันนี่หน้าก็จะยาวกว่า แต่เอ้ยแต่ของกินนี่เหมือนกันใช่ไหมกินหญ้าเหมือนกันใช่ไหม ที่เขาเอามา โอเคนี่เรนเดียร์ พูดได้นะใครมีเสนออะไรพูดได้นะตอนเนี้ย เราอยู่ในช่วงรีวิวความแตกต่างเอเขาก็ต่างกัน กวางดาวก็ต่างกันเนาะ นี่ หาง เหมือนกันเลยสองตัวนี้ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเดี๋ยวเราไปดู skin เติม <laughs> สองมอง สองมองอะไร สองตูเหรอโอเคเดี๋ยวเป็น skin
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
ฮะ
เบสกำลังเข้า
ใครกำลังมาใครมานะ อะไรอะไรเข้า
บุคคลลึกลับ
คนลึกลับพี่เนทเหรอโอเคเดี๋ยวเป็น skin เติมเลยดีกว่าเดี๋ยว มีคนลึกลับมา ไอ้ไม่ใช่ skin เติมดิเป็น skin บอส skin บอส skin บอสใครจะเป็น skin ไหนแล้วหนุ่มกดอย่างไวอะเอา skin ที่ชอบก่อนเลย <laughs> โอเคทั้งหมดสี่คนพี่เสือจะเป็นอะไรโอเค
เฮ้ เฮ้เฮ้ โคตรเท่อะครับ
เท่สุดเลยนะโอเคนี่ก็จะเป็น skin ที่ได้จากบอสเนาะนี่ skin เท่สุดก็จะเป็นของกวางมูนเองดูดิ โอ้ยโคตรแหลมอ่ะ
เขาไม่ก่อนเขาเขาก็เริ่มเลยเขาก็เริ่ม
เออ เขาโคตรแหลมมากเหมือนมงกุฎเลยเนาะ ส่วนอันนี้เป็น
สวยงามเลยครับ
กวางดาวเนี่ยผมกับพี่เสือนี่คือกวางดาวนะ อันนี้ก็จะเน้นแฟนตาซีนิดนึง อันนี้มันลายอะไรอ่ะดอกไม้ปะ ใช่ไหม
วางสายเอว
ข้างบนเหมือนดวงจันทร์เลยสัญลักษณ์ นี่ อันนี้ของไอคิวแบบ เห็นแบบพื้นฐานนะแบบมันเป็นเหมือนของกระรอกอ่ะไอเหมือนมัดย้อมยังไงไม่รู้เนาะเนี่ย เราจะได้มันไม่มีออร่าไงเนี่ยมันไม่มีออร่าเหมือนของกระรอกไง เนี่ย ถ้ามีออร่าก็ถือว่าดีหน่อย แต่ส่วนใหญ่จะเน้นนีออน
ลั่น เออ
พูดได้นะใครมีเสนออะไรอ่ะ เนี่ย อันนี้คือได้จากบอสหมดเลยนะ ของพี่เสือจุดเด่นของเขาจะอยู่ตรงไอ้เขาเหมือนกัน มีลูกอะไรอ่ะ ลูกอะไรวะ
จะเขาเขาเขาไอ้ลาวาไม่ค่อยเท่
เออไม่ค่อยเท่ เนี่ยอันเนี้ย
ของพี่เป็นเขาโค้ง เป็นกลมๆสีดำ
เขาดูธรรมดา
เออมันคืออะไรอ่ะกลมๆอ่ะพลังงานมืดเหรอ เนี่ย
ๆเป็น เป็นแบบอะไรนะเป็นแรงโน้มถ่วงอะไรสักอย่าง
ใช่ไหม แต่ของนาวามันเท่
ดวงดาวหรือเปล่ามันคือดวงดาวหรือเปล่า
เออดวงดาวเปล่าวะแต่ของคิวเนี่ยสายธรรมชาติก็สายเอลฟ์อย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวจะบอกวิธีหาใหม่แล้วกันเนาะเผื่อใครยังไม่รู้เดี๋ยวเราไปตีบอสกันเลยไหมไปไปล่างนี้แหละไป นี่นะ บอสมันจะอยู่ตรงน้ำตกนะ เผื่อใครจะตามหาบอสถ้าเกิดหาในเซิร์ฟธรรมดาไม่เจอเซิร์ฟรวมอะเพราะว่าส่วนใหญ่คนเขาจะ ชอบเอาไปซ่อนเนาะไม่ก็ ทำให้มันตกตกโลกอ่ะแล้วมันติด bug บางทีมันก็ไม่เกิดนะถ้าเกิดใครหาไม่เจอ เนี่ย ถ้าเกิดใครมาเล่นปกติอ่ะมันจะ มันจะ spawn อยู่ตรงนี้นะ เนี่ย แต่ว่าเซิร์ฟรวมอ่ะ นั่นแหละมันชอบ bug แล้วมันจะหาไม่เจอ คนที่ชอบ ถามมาว่ามันหาตรงไหนก็เนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละถ้าเกิดไม่มีใครไปยุ่งกับมันมันก็ยังอยู่ตรงนี้นะโอเค ก็หาได้จากไอ้ตรงนี้เลยถ้าเกิดใครดวงดีก็อาจจะ ได้ไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยมั้งก็น่าจะครบ มีใครในเนี้ยมีใครได้เร็วกว่าพี่อีกไหม มีไหมใครเร็วสุด
ไม่มีผมสามสามชั่วโมงมั้ง
สามชั่วโมงนี่คือเร็วสุดเหรอ นี่คือเร็วสุดใช่ไหม ใครมีใครเร็วกว่าสามชั่วโมงไหมคิวอะ คิวกินกี่ชั่วโมง พี่เสือนานไหม มันตีแรงไหมหนุ่ม
ก็น่าจะ
แล้วแต่ดวง
นาน นานครับพี่
นานเหรอน่าจะน่าจะบวกชั่วโชคกันเนาะ มันตีแรงปะวะเดี๋ยวเราเดี๋ยวขอลองตีนะ
ไงคนลึกลับมาแล้ว
เอ้ยมีคนหลงมาพี่เนทเดี๋ยว แต่ว่ามันอืดอยู่นะ นี่ขนาดเวลเจ็ดหมื่นนะเนี่ยตีสามที
มันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมพี่
ใช่แต่ว่ามันรู้สึกเหมือนเลือดมันจะเยอะกว่าบอส บอสไอเซนทอร์เซนทอร์นี่โดนสองที เจ็ดหมื่น ก็ นี่คือบอสที่หาได้จากตอนนี้โอเค โอเคสำหรับวันนี้ก็กวาง อัปเดตมาแค่นี้นะไม่มีอะไรมากแล้วตอนนี้มีบุคคลลึกลับมาซึ่งตอนนี้ต้องรีบเปิดปิดคลิปก่อนแล้วก็มีเด็กสองคนนั้นกำลังซนอยู่ กำลังยิงนก ก่อนคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วก็มารีวิวแค่นี้เนาะอัปเดต มันรีเมคนะไม่ใช่สัตว์ใหม่อะไรหรอกมันคือรีเมคนั่นเองส่วน skin เติมมาเหรอไม่มีทางซื้อหรอกถ้าคนดูไม่ถึงพันเปลืองตังค์ โอเค อยากหาดูก็ไปเติมเองแล้วก็ไปดูฝรั่งโอเคไหมเปลืองตังค์และไอ้นกนี่มันอะไร โอ้ย เฮ้ย
โอเคนกเก๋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 
จากจบ
สวัสดี